ห่อโลดเนาะ เหงาๆ มาก็เบิ่งยูทูบ ช่วงนั้นยายนีก็ดังๆ ขออนุญาตเอ่ยถึงเลยเด้อจ้ะ แม่ยายนีนะจ้ะ นี่ยายนีหนูนาสวีเดน ย้อนหยังหมู่เจ้า บ่กล้าเฮ็ดยูทูบย้อนหยังใหม่ๆ เป็นหนี้หลายหมู่เจ้า สวัสดีค่ะทุกคน จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอน กรุบกรุบคะเนียเนาะ จากก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะ กับสาวแหล่บ้านๆ นาบ้านๆ คือเก่าในช่องสบายสบายสไตล์สาวแหล่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ มื้อนี้สาวแหล่ได้แนวใดมาสู่กินค่ะ สาวแหล่ได้นี่เลยจ้า ลาบหมูแบบบ้านๆ ลาบหมู น้ำลายแตกหมู่เจ้าเอ้ย ลาบหมูงานบุญจ้ะ เป็นจังได๋คะ สบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะจ้ะ มาจ้ะ จวดจาดฟาดปึ๊บกับสาวแหล่เลยจ้ะ มาจ้า นี่ ตาแซ่บบ่จ้ะ สีสุดยอดเลย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หมู่เจ้า ผักบ่มีหยังหลาย ผักเลดี้สลัด แล้วก็ผักชีลาวหน่อยหนึ่งจ้ะ จวดจาดฟาดปึ๊บกับสาวแหล่เลยจ้ะ มา ก่อนที่สิลงมือกิน สาวแหล่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้ะ ไปจ้ะ จวดโลด อย่าเว้าหลายนะจ้ะ นี่ ข้าวเหนียวกำลังฮ้อนๆ หมู่เจ้าจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ควันห่วยๆ นะจ๊ะ เอ้ย ควันห่วยๆ ค่ะหมู่เจ้า เห็นนะ ควันวีวีอยู่ ไว้หม่องนี้นะจ๊ะ นี่สาวแหล่ยกมาไว้นี่เด้อ จะได้แบบบ่ต้องเกะกะนะจ๊ะ ยกไปไว้ข้างนะพุ้น จ้ำน้ำก่อนจ้ะ สีเนาะ แซ่บหลายจ้ะ ลาบหมูงานบุญซุมเจ้า สาวแหล่คิดอยากแหม ไปได้หนังหมูจากอันห้างมานี่เบิ่ง ใส่หนังหมูพร้อม โอ้ย กินปากโปยแล้วจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ ห่อโลดเนาะ ห่อคำใหญ่ๆ ตาแซ่บ ห่อดีๆ ก่อนจ้ะ แซ่บคักจ้ะ คึดอยาก คึดเห็นสมัยแต่เป็นเด็กน้อยหมู่เจ้าค่ะ งานบุญบ่ว่าสิงานบุญ งานแต่ง งานบุญบวช งานศพ งานหยังเนาะค่ะ ก็จะมีลาบหมู แล้วก็จะเป็นลาบหมูแบบบ้านๆ ใส่หนังหมูซี้แหมหมู่เจ้านี่ คึดอยาก มีทหารอากาศอยู่โตหนึ่งหมู่เจ้าเอ้ย ทหารอากาศ ทหารอากาศ สายการบินรบพิเศษจ้ะหมู่เจ้า <laughs> บินว่อนอยู่จ้ะ มีอยู่โตหนึ่งจักเข้ามาได้แนวใดจ้ะ ขออภัยในความสวดลวดหมู่เจ้าเอ้ย <laughs> สาวแหล่สิเว้าให้หมู่เจ้าฟังเนาะว่าเป็นหยังสาวแหล่จังคึดได้หมู่เจ้าเอ้ย คึดได้ก็เว้าไป คึดได้อันใดก็เว้าอันนั้นล่ะ <laughs> สาวแหล่สิเว้าให้ฟังเนาะจ้ะว่าเป็นหยังสาวแหล่จังเฮ็ดยูทูบเนาะจ้ะ เป็นหยังจังได้มาเฮ็ดยูทูบ แรงบันดาลใจอะไรเนาะจ้ะหมู่เจ้าจ้ะ แรงบันดาลใจก็คือ อยู่ผู้เดียวมาเฮ็ดงานแต่เก่า มาบัลแกเรียใหม่ๆ มาบัลแกเรียใหม่ๆ บ่มีหมู่บ่มีพวก เฮ็ดงานอยู่โรงแรมผู้เดียว พี่เพิ่นผู้เอามาเพิ่นก็ท้องใหญ่ เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นก็ออกไป สาวแหล่ก็เลยอยู่ผู้เดียว เหงาๆ มาก็เบิ่งยูทูบ ช่วงนั้นยายนีก็ดังๆ ขออนุญาตเอ่ยถึงเลยเด้อจ้ะ แม่ยายนีนะจ้ะ นี่ยายนีหนูนาสวีเดนน่ะ กำลังดัง สาวแหล่ก็ได้เบิ่งเพิ่น เห็นเขาหาเฮ็ด เห็นเขาหาหยังก็คิดอยากเฮ็ด แต่บ่กล้าเฮ็ดย้อนหยังหมู่เจ้า บ่กล้าเฮ็ดยูทูบย้อนหยังใหม่ๆ เป็นหนี้หลายหมู่เจ้า ย้านดัง <laughs> ย้านเจ้าของดัง ย้านเจ้าของดังคืออันคุณยายนี้ หนูนาสวีเดน ย้านดังเปรี้ยงป้าง ย้านเจ้าหนี้มาทวงหนี้หมู่เจ้า <laughs> ย้านเขาทวงหนี้ก็เลยบ่กล้าเฮ็ด แต่พุ้นแหละ 7 ปีที่แล้ว 7-8 ปีที่แล้วหมู่เจ้าเอ้ย 7 ปีที่แล้ว ช่วงเพิ่นกำลังดังใหม่ๆ เบิ่งคลิปเฮ็ดแหน่ เบิ่งหยังแหน่ อยากเฮ็ดคือเขา อยากเฮ็ดคือคนอื่นเขา บ่กล้าเฮ็ดค่ะ ย้านเจ้าของดัง ย้านเจ้าหนี้มาทวงหนี้หมู่เจ้าเอ้ย ย้านดังทางยูทูบ <laughs> หยังวะติ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ สาวแหล่คิดว่า บ่มีงานเฮ็ดติ ทุกคนมีงานเฮ็ดค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ บังเอิญว่าพอหมดหนี้หมดสิน หมดแนวใดแล้วนะจ๊ะหมู่เจ้า ก็เลยกล้ามาเฮ็ด ย้านเพิ่นทวงหนี้ อยากอายเพิ่น เพิ่นสิว่า โอ๊ย สูได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดงาน สูบ่จ่ายหนี้กูเลยเนาะ ก็สิว่าซั่นอีก สมัยแต่กี้มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดเนาะ ผู้ใดเฮ็ดก็สิดังเปรี้ยงป้าง สาวแหล่ก็ย้านเพิ่นฮู้จัก <laughs> ย้านเพิ่นมาทวงหนี้หมู่เจ้า <laughs> หัวขวัญเจ้าของ เป็นหนี้หลายเติบหมู่เจ้า ซั่วสิหลุด ซั่วสิหลุดพ้นวงจรหนี้สินนี่หลายปี ยืดเยื้อมา 3 ปี 3 ปีถึงจะหมด 3-4 ปีจ้ะ เป็นหนี้ด้วยความอยากมีอยากได้ รู้เท่าไม่ถึงการณ์นะ ประมาท ประมาทในชีวิต การใช้ชีวิตจ้ะ แต่เก่าเนาะ สมัยคิดยังบ่ทันได้ปานใดหมู่เจ้า เห็นเขามีนั่นก็อยากมี เห็นเขามีนี่ก็อยากมี เห็นเขามีรถก็อยากมี เห็นเขามี อยากมีทุกอย่าง อยากได้ทุกอย่าง แต่บ่เบิ่งกำลังเจ้าของหมู่เจ้าเอ้ย นั่นล่ะ ก็เลยเป็นหนี้ กำลังบ่ถึงก็เลยได้เอาหนี้มาเป็นหนี้ ด้วยความไม่พอ แล้วก็ประมาทในชีวิตจ้ะ อย่าหาเฮ็ดเด้อหมู่เจ้าเด้อ <laughs> อย่าหาเฮ็ดคือสาวแหล่ ยาก เจ้าหนี้ก็ดีดีดอกว่า เพิ่นก็บ่ทวง เพิ่นก็ฮู้จักสาวแหล่อยู่ เพิ่นก็ให้โอกาสเนาะจ้ะ เพิ่นก็ฮู้ว่าสาวแหล่เป็นจั่งใด เพิ่นก็ให้โอกาส เพิ่นก็บ่เคยทวง บ่เคยทวงเลยอีหลี อย่าเว้าฮอดเพิ่นเถาะเนาะ คึดฮอดเพิ่นอยู่นั่นแหละ <laughs> บ่เคยทวงสาวแหล่เลย จนสาวแหล่ใช้แล้ว บ่มีการส่งว่าให้หนูแหน่จักหน่อยจักนั้นจักนี้ บ่มี <coughs> ดีแฮง สาวแหล่ก็คึดเห็นเพิ่นดี ฟ้าวฟ้าวเก็บเงินส่งเขาให้แล้ว ส่งเพิ่นให้แล้วหมู่เจ้า เงินเพิ่นหามายากๆ คือกันนะจ๊ะ เพิ่นก็อยากได้คืน หลังจากนั้นมาสาวแหล่บ่คิดอยากเป็นหนี้อีกเลย สาวแหล่ไปเฮ็ดบ้านให้แม่ปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วสาวแหล่ได้เก็บเงินไปเฮ็ดบ้านให้พ่อกับแม่ ให้แม่ซะ ให้เนาะ ให้ลูกละจ้ะ ตอนนี้น้องสาวอยู่ แม่ก็บ่ได้อยู่ พ่อกับแม่ก็บ่ได้อยู่ดอกจ้ะ พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นมีปัญหา ปัญหาทางครอบครัวของเพิ่นเนาะจ้ะ สาวแหล่ก็บ่อยากยุ่ง เพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอกจ้ะ แม่สาวแหล่ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพฯ พ่อก็อยู่บ้านนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่คนละหลัง คนเฮาเกิดมาทุกคนต่างมีปัญหาเนาะ บ่ว่าสิคนจนคนรวย บ่แม่นสิดีปานใด เลิศเลอปานใด ปัญหามีสู่คนหมู่เจ้า มีแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ส่ำนั้นจ้ะ <laughs> แค่นั้นจ้ะ อันใดมันหนักเฮาก็วางได้จักหน่อย เว้าไปซะแล้วหมู่เจ้า ว่าหลายแล้ว อิ่มแล้ว เว้าหลายแล้วก็อิ่มแล้ว เป็นไงหมู่เจ้า ลาบสาวแหล่สุดยอดเลยเนาะ สี หนังหมู สาวแหล่ก็อิ่มแล้วจ้ะหมู่เจ้าค่ะ อันเหลือหน่อยเดียวไว้จวดอีกยามแลงเด้อจ้ะหมู่เจ้าค่ะ ได้กินอีกมื้อนึงจ้ะ สาวแหล่ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะ ที่ติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้สาวแหล่นะจ๊ะหมู่เจ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า